อุดรลูกเห็บแรง ลมพัดกระเบื้องพังทับเด็กสองราย พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงวันนี้ แรง ยี่สิบแปด จังหวัดรับมือพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันอังคารที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ ที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ พยากรณ์อากาศ สิบ วันล่วงหน้า พื้นที่ฟ้าฝนเมืองไทย พื้นที่อากาศหนาวเย็นภาคเหนือ พื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ช่วงนี้ในทุกภาค ยกเว้นภาคเหนือ จะมีในด้านของลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศอุ่นขึ้น อากาศร้อน และบริเวณพื้นที่ภาคต่างๆ ก็จะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า โดยเฉพาะภาคอีสาน ภาคกลาง รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จากมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลง ทำให้มีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น มีหมอกเข้ามาในตอนเช้า ส่วนภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคกลาง ก็จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน ภาคใต้จะมีฝนเข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในด้านของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ก็จะพัดนำเข้ามาแทนที่ ในด้านของลมตะวันออกเฉียงเหนือที่เคยพัดเข้ามาปกคลุม ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ หอบเอาความชื้นจากทะเลอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมอีสานทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก ทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ จากอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น จากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุม ที่นำความชื้นเข้ามาด้วยนะครับ บวกกับประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนเดิม อากาศร้อนสะสมจากมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลง จึงทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ซึ่งในวันนี้ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เน้นย้ำเฝ้าระวังแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ จังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครราชสีมา ชัยภูมิ หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กรุงเทพมหานคร ระยอง จันทบุรี ตราด เฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ซึ่งพื้นที่อุดรธานีเมื่อวานนี้ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุดรระทึกพายุถล่มไม่ถึง สิบห้า นาที บ้านพังเกือบ ยี่สิบ หลัง กระเบื้องตกใส่หัวเด็กเจ็บสองราย ผู้นำหมู่บ้านเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงาน ช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เกิดพายุพัดถล่มบ้านเรือนราษฎร บริเวณบ้านโนนสวรรค์ หมู่ที่สอง ตำบลโพนสูง อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี ได้รับความเสียหายหลายหลัง และมีเด็กเล่นอยู่ในบ้าน กระเบื้องหลังคาหล่นใส่บาดเจ็บสองราย สำหรับความเสียหายเบื้องต้น ผู้นำหมู่บ้านออกสำรวจ เพื่อรายงาน ด้านอำเภอทราบว่า ในพื้นที่ตำบลโพนสูง บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายเกือบ ยี่สิบ หลัง ส่วนบ้านเสียหายที่มีเด็กบาดเจ็บอยู่สองราย รายหนึ่งศีรษะแตก อีกรายบาดเจ็บที่แผ่นหลัง ถูกกระเบื้องหล่นใส่ ญาตินำส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสูง ล้างแผล อาการไม่หนักให้กลับบ้านได้ ด้านนางทองวัน กงซุย อายุ เจ็ดสิบ ปีเจ้าของบ้าน ได้รับผลกระทบจากพายุเล่าว่า เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะที่ตนอยู่ในบ้าน เกิดพายุหมุนพัดลงมาอย่างรุนแรง ไม่ถึง สิบห้า นาที ทำให้หลังคาถูกพัดปลิว หลานชายที่เล่นอยู่ ตื่นตกใจ วิ่งเข้าไปหลบอยู่ในบ้าน ถูกกระเบื้องหลังคาหล่นใส่ สองคนได้รับบาดเจ็บ โชคดีไม่เป็นอะไรมากกว่านี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ส่วนการพยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระวังอันตรายจากฟ้าผ่า ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ สำหรับลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมอ่าวไทย และทะเลอันดามัน มีกำลังอ่อน โดยบริเวณอ่าวไทย ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนอันดามันมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝน คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรืออ่าวไทย และทะเลอันดามัน หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบน มีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูง เนื่องจากลมที่พัดเข้ามาปกคลุมมีกำลังอ่อน ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ จะมีอากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศาจากลมใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมาก บริเวณจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ หนองคาย บึงกาฬ สกลนครและนครพนม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเจ็ด องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีหมอกบางในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากจังหวัดระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีเมฆบางส่วน อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากบริเวณนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล โดยจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ